พูดคุยเกี่ยวกับเหรียญอีเวนท์ที่มาใหม่นะครับก็คือในส่วนของชอปเปอร์แต่ผมชอบชอปเปอร์นะดูแท็ก ฟ็อกซี่ <laughs> กูแม่งตลกเลย มึงมาฟ็อกซี่โอ้ยคือเอามาแกงนะนั่นแหละสองเหรียญนี้ไม่มีอะไรมาก คุยกัน ไม่มีเลยข้ามอ่ะอันดับต่อมาที่เป็นไฮไลท์หน่อยคือที่ตรงนี้ครับ ย่น skill 1เร็วขึ้น 1% 1% ถ้า2เหรียญรวมกันเนี่ยล่อไป 6% แต่ผมบอกกันว่า ในส่วนของไอ้ตรงเนี้ย ข้ามได้ข้ามเหอะคือไม่ต้องซีเรียสอ่ะเนี่ยนะ 1% skill 2คือ2อันเนี่ย โดยเบื้องต้นเรามีเส้นเหรียญที่มันย่นทั้ง skill 1กับ2 30% อยู่แล้ว มีอยู่แล้วไงดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยข้ามไปเลยก็ได้ ข้ามได้เลยนะแต่ว่าทีนี้มันมีอีกส่วนหนึ่งที่ดีคือของช็อปเปอร์นะย้ำผมย้ำที่ช็อปเปอร์นะคุณเห็นไหมครับว่ามันมีป้องกัน 18% ตรงนี้ อันนี้คือข้อดีแต่ถามว่ามันจะเอาไปเข้าเซตคู่ไหนไหมกับ คือมันก็ไม่มีกับ คือ ไม่รู้อ่ะมันสู้ไอ้พวกเซตแบบอย่างเงี้ยไม่ได้อ่ะมันสู้ไม่ได้อ่ะแล้วก็ ผมเชื่อว่าเดี๋ยว ไอ้ลูฟี่หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะมาอีกก็เลยมองว่า ไม่ มันไม่ดีอ่ะผมเลยอยากย้ำที่ตรงนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะหลักๆอ่ะ ทำแค่เอากิจตรงนี้ เห็นปะ เกมแม่งแจกดีนะเว้ยอีเวนต์มาบ่อยแล้วให้ประมาณนี้บ่อยอ่ะดีนะเว้ย อันเนี้ยถือว่าดีแล้วผมเชื่อว่าอาจจะมีอีกอีเวนต์อีกก็ได้รอบหน้าอาจจะมีอีกก็ได้นะเป็นไปได้ย้ำว่าเป็นไปได้เนี่ยเห็นปะเหรียญมันดีเก็บไปก่อนกลุ่มหมวกฟางซึ่งกลุ่มหมวกฟางหลังจากนี้มันมาอีกเยอะครับแล้วถ้าคุณจะทำเหรียญ แนวโยก กลุ่มหมวกฟาง มันก็ได้นะเว้ยแต่ว่าถ้าโยกกลุ่มหมวกฟางคุณต้องหาเซตมาดีๆเซตหนึ่งเลยเช่นอาจจะเป็น ผมยกตัวอย่างนะ อาจจะเป็นเซตนี้ก็ได้ หมัดโล่วิ่งใส่ได้หมด เห็นป่ะอาจจะเป็นเซตนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นเซตนี้ก็ได้แต่ยังนะยังรอเหรียญหลังก่อนรอเหรียญนี้ก่อนเพราะอยู่ธงศัตรูอยู่ ยังแต่ไอ้สองเหรียญเนี้ยคุณจะทำไว้เลยก็ได้สำหรับกลุ่มหมวกฟางนะทำเผื่อไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เกมมันแจกกลุ่มหมวกฟางเยอะแล้วกลุ่มหมวกฟางอ่ะก่อนหน้านี้ เกมก็แจก แต่ว่าเป็นไอ้พวกแบบ 14% อ่ะนะ มันแจกของมันอยู่แล้วโดยเบื้องต้นอ่ะมันอยู่ในนี้แหละจำไม่ได้อ่ะเนี่ยเห็นป่ะกลุ่มหมวกฟางคือเกมมันแจกมาระดับหนึ่งอยู่แล้วอ่ะครับมันสามารถทำเซตกลุ่มหมวกฟางได้เลยผมเลยอยากย้ำว่าถ้าใครทำกลุ่มหมวกฟางคือเซตหนึ่งอ่ะ จัดให้แม่งเลยแต่คือทำเผื่อไม่ใช่ว่าคุณจะเอาไปใส่แบบ2 รอ 1คิดอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็ไม่เหมาะนะเพราะมันไม่ได้จินเบยังดีกว่าอาจจะให้ต่อมานะเพราะอย่างไรจินเบมันยังไปได้ทุกสายไงเมื่อเลือดมากกว่า 70% เห็นไหมหมัดโล่วิ่งมันใช้ได้หมด แต่ไอเนี่ยแค่วิ่ง มันเลยไม่เหมาะไงดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะใส่ก็คิดให้ดีก่อนแล้วกันนะเพราะว่าใส่ผ้าทีแม่งยาว ยาวเลยอ่ะโอเคคลิปนี้เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเหรียญอีเวนต์ก็หลักๆอ่ะเราทำแค่เก็บเพชร10เพชร จบแค่นั้นนะครับส่วนที่เหลือเหรียญไม่ต้องไปอะไรกับมันมากเนาะเอาแค่อีเวนต์แล้วได้เพชรจบแค่นั้นจบ